สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมคุณแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ วันนี้นะครับพามาดูเป็นแบบรถใหม่ป้ายแดงนะครับของทาง Great Wall Motor นั่นเองก็คือจะเป็นตัว Tank 300 HEV Ultra นั่นเอง สำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะครับก็ ทางในส่วนของกรุงไทยนะครับได้ นำรถรุ่นนี้มาจำหน่ายนะครับแต่ราคาเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะซึ่งณปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็น dealer ไหนก็ตามแต่นะครับก็จะจำหน่ายอยู่ที่ในราคาประมาณ 1,299,000 บาทนะแต่ด้วยความเป็นทางกรุงไทยนะครับตอนนี้ก็คือได้เหมารถสต็อก รุ่นนี้มานะครับมาประมาณ 10 กว่าคันที่เข้ามานะครับแต่ว่า คันนี้หลุดจองมานะครับเหลือคันนี้คันเดียวคันสุดท้ายแล้วนะครับ8-9 คันนี้จำหน่ายไปแล้วนะครับก็มีแผนว่าลูกค้าจะมารับนะครับแต่ก็ ไม่ได้มานะแต่ก็ถือว่าคันนี้หลุดนะใครอยากจะมาชมรถมาดูรถขออนุญาตรีบนิดนึงนะครับเพราะว่า เหลือคันเดียวจริงๆนะครับราคาเดิมเห็นไหม1,000,000นะครับ799,000 บาท นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ ทำโปรโมชั่นทำแคมเปญ ราคาเหลือเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นใครสนใจนะครับขออนุญาตรีบนิดนึงมีคันนี้คันเดียวสีส้มนะครับก็ ดีไซน์ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ได้เป็น HEV นะครับความเป็นไฮบริดและที่สำคัญตัวเขาเองนะครับก็คือได้เรื่องออปชันที่ค่อนข้างจะจัดแน่นจัดเต็มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่นะที่มีเพิ่มเติมมาถึง6โหมดนะครับแล้วก็ ฟังก์ชันหลายๆอย่างนะมีมาให้ค่อนข้างครบนะมีซันรูฟนะครับ วัสดุนะครับภายในค่อนข้างที่จะพรีเมียมและที่สำคัญตัวยางนะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ยนะจะเป็นแบบยางแบบออฟโรดนะครับอันนี้คือเดิมโรงงานนะครับมีเซ็นเซอร์หน้า6จุดหลัง6จุดใครหาอยู่นะครับ ถูกใจแน่นอนนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบกับตัวดีเซลนะครับก็ตัวนี้จะกินน้ำมันมากกว่าอีกหน่อยหนึ่งประมาณ2กิโลเพราะว่าถ้าเป็นตัวเบนซินคันนี้นะครับที่เป็น HEV เนี่ยครับกินน้ำมันอยู่ประมาณ11กิโลลิตรนะครับและก็ถ้าเป็นตัวดีเซลนะครับกินน้ำมันบริโภคอยู่ประมาณ13กิโลลิตรซึ่งมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับแต่ได้ในส่วนของเรื่องออปชันเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะได้เรื่องของออปชันเพิ่มเติมนะได้ torque เพิ่มเติมนะครับถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับก็ ไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่ นะแต่ได้เรื่องของฟังก์ชันออปชันจัดเต็มจริงๆอ่ะสภาพภายนอกนะครับโดยรวมนะครับดีเลยสวยเลยนะครับ อันนี้คือรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ยางด้านหลังนะครับที่เป็น อะไหล่เนี่ยมีมาให้ที่เป็นแบบ ยางเขาเรียกว่าอะไรนะออฟโรดเมื่อสักครู่นะครับ ลายเดียวกันกับตัวรถนะครับ แล้วก็ได้ความเป็น Continental นะครับ เดิมโรงงานนะครับ มี cover นะครับ เพิ่มเติมตรงนี้มาให้อีกหนึ่งชิ้นสำหรับตัวรุ่น Ultra นั่นเองนะครับ ด้านหลังที่บอกไว้มีเซ็นเซอร์ 6 จุดด้วยกันนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ดีไซน์สวยเลยทีเดียวนะ ภายในนะครับฟังก์ชันนะ จะมีในส่วนของเขาเรียกว่า เบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะคู่หน้าตรงบริเวณคนขับกับผู้โดยสารด้านข้างนะครับ แล้วก็สำหรับตำแหน่งของคนขับนะครับ จะมีในส่วนของการนวดมาให้ด้วยถือว่าค่อนข้างโอเค และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเบาะนะครับเขาจะมี เป่าลมได้ด้วย ถือว่าโอเค เวลาในการนั่งนะครับทำให้ลดเรื่องความเมื่อยล้าลงไปได้ เยอะมากๆพอสมควรพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็จะมี Paddle Shift ซ้ายขวามาให้ด้วยอ่ะถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับวัสดุภายในนะครับ ดูแลนะครับค่อนข้างจะพรีเมียมกว่าในส่วนของตัวดีเซลค่อนข้างเยอะเยอะมากๆเลยและที่สำคัญด้านข้างเนี่ยนะครับเขาจะมีเป็น ambient light นะครับรอบคันเลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างโอเค วัสดุที่ให้มานะครับเป็นการหุ้มหนังนะครับ วัสดุค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวดีไซน์สวยนะครับ การตัดเย็บค่อนข้างโอเค ข้างบนนะครับเป็น soft case นุ่มๆ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นด้านล่างเนี่ยจะเป็น hard case แบบแข็งๆพอสมควรเลย ถือว่าโอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ ลำโพงนะครับเห็นไหม ได้มาเป็นแบบ Infinity นั่นเองถือว่าโอเค ใครหูเทพๆ รับรองได้ว่าถูกใจติดใจแน่นอนนะครับสำหรับชุดแอร์นะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบ คล้ายๆกับเครื่องบินเจ็ตนะสวยเลยทีเดียวนะครับ วัสดุนะครับดีไซน์ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับแอร์ดิจิตอลตรงกลางนะครับเขาจะมีแบบว่า เป็นนาฬิกาอนาล็อกมาให้ด้วยถือว่าดีไซน์ดีนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งให้ในส่วนของที่ชาร์จ wireless มาด้วยนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อแบบ full time นะครับ อีกอย่างหนึ่งสามารถปรับโหมดการใช้งานได้ถึง 6 โหมดด้วยกัน ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ไม่รู้จะพูดไงดีมากๆนะ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ด้านบนเนี่ยมีหลังคาสลูปมาให้นะ ออปชันดีนะครับ มีตัวถอยจอดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ออปชันฟังก์ชันค่อนข้างพรีเมียมมากๆ พอสมควรเลยสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ สามารถที่จะพับนะครับลงมาเป็นที่เท้าแขนได้โอเคเลย แล้วก็ ช่องเก็บเอกสาร 1 ช่อง 2 ช่อง ช่องแอร์นะ แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมชาร์จ USB เก็บโทรศัพท์ตรงนี้ได้ด้วยถือว่า ฟังก์ชันดี ออปชันดีนะครับ แล้วก็เราไปเที่ยวนะครับต่างจังหวัดหรือไงเนี่ยสามารถขนสัมภาระไปได้ค่อนข้างเยอะและที่สำคัญเวลาไปแคมปิ้งปิกนิกนะครับ ก็จะยังมีแบบที่ชาร์จไฟแบบนี้มาให้ด้วยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ใครมองหานะครับ ตอบโจทย์ดีแน่นอนนะครับ สามารถพับเบาะได้แบบ 40-60 นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ manual นะ แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนแปลงเป็นแบบท้ายไฟฟ้าก็ยังได้ด้วยนะครับอ่ะโอเคคันนี้ 999,000 บาทซื้อเงินสดไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้สูงสุดถึง 84 งวดด้วยกันนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยใครหาอยู่นะครับ กับคันนี้ราคา 999,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 84 งวดนะครับ มีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษสำหรับพี่ลูกค้าที่ดูเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์แต่ถ้าดูเป็นเงื่อนไขการซื้อเงินสดก็จบเลย 999,000 บาท ไม่มีฟิล์มเพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้ติดฟิล์มแถมให้เพิ่มเติมนะครับ มีพรมแล้วก็กรอบป้ายนะครับ ไม่มีแถมประกันภัยนะครับ ราคานี้ 999,000 บาทจบแน่นอนนะครับ ราคาถือว่าค่อนข้างดีกว่าท้องตลาดมาก ๆ ใครหาอยู่ สนใจทักทายได้นะครับ เบอร์โทร 0834402297 นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ เบอร์นี้เลยก็ได้นะตัวรถสภาพสมบูรณ์นะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ แต่ว่าวันที่รับรถนะครับ ก็จะมีการ PDI นะครับเช็ค service นะครับ ก็จะเป็นทางในส่วนของ Great Wall Motor ตรงนี้เป็นศูนย์บริการของทางกรุงไทยเองนะครับ ก็เป็นบริษัทในเครือนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบ ศูนย์ service นะครับ ก็จะมา register กันที่บริเวณนี้นั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์บริการได้ทั่วสาขา ทุกสาขาในประเทศไทยนะครับของ Great Wall Motor เข้าศูนย์บริการได้หมดเลย แล้วก็ Great Wall ด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบริษัทกรุงไทยด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าในส่วนของการจำหน่ายนะครับ ก็ราคานี้จบเลยนะครับ ซื้อที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับ เหลือคันนี้คันเดียวคันสุดท้ายนะครับ คันสุดท้ายจริงๆนะครับ สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้นะครับ เบอร์โทร 0834402297 นั่นเองนะครับ ยังไงรีบนิดนึงนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ